สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านอ๋อวันนี้นัดถูก cancel นะครับ ถูกเลื่อนก็เดี๋ยวต้องหาอะไรทำใหม่ plan เปลี่ยน Have a good day people
I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody.
ตั้งใจทำปะเนี่ย
ต้องมีสักวันนี่จริงๆนั่งคิดคำพูดก่อนถ่ายเลยนะว่าจะพูดว่าอะไรดีว่าระหว่าง fantastic fabulous bravo finally incredible ใช้ทิชชู่แทนให้ตายเถอะแม่งเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับจะบอกว่ายามเช้าก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้โลกพี่จอร์จนั้นสี่โมงเย็นครับเราตกอยู่ในสภาวะสมองเบลอร์ก็นอนนอนเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวมันก็ดี Good morning mom โอ้สดชื่นขึ้นมาเลยคือจริงๆวันนี้เนี่ยจะต้องมีนัดถ่ายงานแต่โอเคโชคดีหน่อยก็คือนัดแต่มันเลื่อนไปแล้วนัดมันเลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์ฉะนั้นวันนี้ก็ว่างๆอาจจะขออนุญาตไม่เข้า Black Friday ด้วยจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จะได้ regen นะนี่ดีกว่านั่งเซ็น name tag ดีกว่า
อืม กาแฟ cold brew ของทีน่าครับเขาทำเองแล้วเอามาให้ลองใช้ได้นะเนี่ยเปรี้ยวๆหอมอาหารเช้าข้าพเจ้านะครับผมราดน้ำจิ้มซะหน่อยจิ้มน้ำจิ้ม โอ้ยยากเทแม่งเลยกัน แวบอืม นี่นะครับ อืมหมูทอด อืมกินหมูทอดกับข้าวไม่มีผักไม่เป็นไรเนี่ย มีกิมจิ ผมรู้แล้วกิมจิผมลืมใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปหน่อยมันเลยทำให้เปรี้ยวได้ช้าลงนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรรอบนี้รสชาติมันก็ plain ๆอยู่กินได้เดี๋ยวใกล้หมดแล้วเดี๋ยวใกล้ได้ทำใหม่แล้วครับไป enjoy eating อืมไปเลยครับ
ก่อนเริ่มเซ็น name tag ครับพี่จอก็ไปดูคอมเมนต์ของเมื่อวานจะบอกชี้แจงก็ดูจริงจังไป <laughs> อยากเอาเรื่องมาแชร์แล้วกันโอเคเรามองข้ามเรื่องของคำพูดเรื่องของการเลือกคำมาใช้ไปก่อนแล้วกันเนาะเอาแค่เนื้อความว่าเฮ้ยมันแจ็คหลวมหรือว่าสายขาดในคือจากประสบการณ์พี่จอร์จคือถ้ามันหลวมหรือมันขาดในไม่ต้องทำงานด้านนี้มาก็รู้ครับ <laughs> ฉะนั้นเลยรู้สึกว่าเป็นคำถามหรือว่าเป็นการตั้งคำถาม <laughs> พี่จอร์จอยากจะทำหน้ามีมเนี่ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออิฐเก็บไม่ดีใช้แพงแค่ไหนก็พังหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้อะเนาะน้องๆก็จะเห็นแบบอิสระผ่านจอหรือว่าเห็นพี่จอร์จผ่านจอแน่นอนอะทุกอย่างมันคือสิ่งที่กรองมาแล้วในระดับหนึ่งมาเห็นชัดขึ้นหน่อยสนิทกันมากขึ้นหน่อยก็คือจากไลฟ์แต่ว่าในจุดๆเนี้ยเป็น key หนึ่งของอิสระฮาตะเลยเว้ยถ้าเกิดเทียบคนใกล้ตัวในชีวิตพี่จอร์จอะพี่จอร์จกล้าพูดเลยว่าอิสระฮาตะคือคนที่เห็นคุณค่าของเงินทุกบาทแบบ มากแทบจะมากที่สุดแล้วเว้ยอิดคือคนที่ดูแลของและพยายามดึงคุณค่าจากของที่มีพยายามประหยัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อันนี้กูกล้าการันตีฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเก็บไม่ดีใช้แพงแค่ไหนก็พังกล้าเถียงแทนเลยว่าเรื่องเก็บดีเนี่ยอิสระคือคนที่เก็บดีที่สุดใช้คำว่าที่สุดเราผ่านกันมาไม่รู้กี่กองแล้วแล้วเวลาของพังด้วยมือของมันความกิ้วอ่ะมันระเบิดออกอ่ะจากการที่เวลาที่มันแบบผิดพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำแล้วของมันพังฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่ามาเล่าเรื่องเพื่อนให้ฟังแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็น part ของเพื่อนที่หลายๆคนเขาก็อาจจะไม่เห็นเท่านั้นเองส่วนเรื่องของคำพูดคำจาก็แล้วแต่พี่เราเชื่อว่าโลกโซเชียลมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันมี shield อ่ะทุกคนมี shield หมดอ่ะไม่เหมือนนั่งคุยกันอย่างนี้สมมุติว่าทั้งหมดทั้งปวงคือชีวิตจริงหมดเลยแล้วทุกคนเนี่ยที่ดูแสนกว่าคนต่อวันต่อวันต่อวันทุกคนคือคนที่ดูสดๆเห็นสดๆเลยว่าอิสระถ่ายอันนี้พูดอย่างนี้มีความเห็นต่อไมโครโฟนอันนี้อย่างนี้อย่างนี้พี่จะคิดว่าถ้าทุกคนเห็นสดหน้าต่อหน้ากันเลยนะก็จะไม่มีใครเดินมาหาอิดแล้วบอกว่าโบย่าแจ็คหลวมหรือมึงยัดจนสายขาดในอิดเก็บไม่ดีใช้แพงแค่ไหนก็พังพี่จะเชื่อว่าไม่มีใครเดินมานะอิดแล้วพูดประโยคนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนมีชิลไงทุกคนมีกรอบป้องกันที่แบบว่าโอเคเฮ้ยไม่เป็นไรพูดอะไรก็ได้มันคือคำซุบซิบที่ตกตะกอนมาเป็นชิ้นจริงๆที่อยู่บนโซเชียลฉะนั้นพี่จอยก็เลยดำรงชีพอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยด้วยตรรกะที่ว่าคนเราอ่ะจะเป็นยังไงอ่ะก็เป็นไปในแบบที่อยากให้คนอื่นนั้นจำว่าคุณนั้นเป็นคนยังไงพี่จอยก็เป็นคนอย่างนั้นเราก็จะพิมพ์อะไรหรือเราจะพูดคุยอะไรกับใครเราจะไลฟ์พูดเรื่องอะไรอัดคลิปคุยเรื่องอะไรเราก็จะเป็นในสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนนั้นรู้จักเราว่าเราเป็นคนยังไง เหมือนกันมานั่งเซ็น name tag ดีกว่าเลย
อิสระกำลังจะเดินทางไปสยามนะครับ อยู่ๆก็เจอครับ เดี๋ยวลองเข้าไปถามเขาดูกันซะหน่อย พอดีเขาไม่สะดวกให้ถ่ายนะ เขาบอกว่าเขาโดนลดค่าเที่ยวนะครับ ลงเกือบครึ่ง นั่นแหละครับ ไปแล้ว
ก็พ่อไปกอดแมวก่อนนะลูก See you <laughs> วันนี้เป็นวันระดับโลกครับเป็นวันกอดแมวครับฉะนั้นเราก็จะไปเสาะหาไอ้มอม
อย่าเหยียบมอม
เอ้าเอ้าเชี่ยกูเกือบเหยียบมอม
อยู่นั่น เขาให้กอด <laughs> วันกอดนะวันกอด
มอมมอมครับ มอมอุ้ยอย่าสะดุ้งลูกทำอะไรอยู่ ดูเนี่ยแล้วเดี๋ยวเข้าไปนะก็ต้องไปชดใช้กรรมไหนขอกอดหน่อย นั่งนั่งดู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  ด้วยความโมโหด้วยความโมโหโมโหเฮ้ยกอดแมวเหรอวะเฮ้ยอย่าอย่าไปกอดแมวแมวมันอันตราย
ไม่ยอม แต่ไอ้มอมก็จะไม่อยู่ละ
อ่ะกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยกอด
มอม โอ
กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
้ย
กูดูเป็นคนที่แบบว่ากอดแมวได้ปลอมมาก <laughs> กูรู้สึกว่ากูกอดแมวได้ปลอมมากอะเพราะว่ากูเป็นคนเลี้ยงหมาไง <laughs> คือกูก็ทำไปตามพิธีอะมอมนะมันวันกอดมึงของโลกอะมันวันกอดแมวโลกอะมอมนะ แต่มึงก็นั่งสบายเชียวนะ
นั่งแผ่นั่งแผ่
วันก่อนที่แนะนำไปตั้งแต่ไอ้รถคันนี้นะเกลียดมากเลยไม่ซื้อ
ว้ายว้ายมอมมองว่าอยู่แล้วหน่อย
อ่ะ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  นี่คือยังไม่เลี้ยวเข้าซอยย่อยบ้านกูนะเสียงแม่งดังขนาดเนี้ยเนี่ยเริ่มได้ยินเอิมเอิมเอิมแล้ว กูพูดเรื่องอะไรอยู่กูลืมเลยเนี่ย
ก่อนคุยเรื่องกิจกรรมวันนี้ฮะนอกเรื่องก่อนเสียงลำโพงตรงเนี้ยแม่งจีตลอดใครดูแลตรงนี้มึงช่วยเปลี่ยนหน่อยกูสงสารพี่ยามเขาต้องมานั่งฟังเสียงจีเนี่ยที่มึงได้ยินอยู่เนี่ยรำคาญชิบหายเสียโสตประสาทหมดลำโพงมีทำไมไม่เปลี่ยน พี่ดาทาพี่พึ่งวันนี้เขายังไงกันครับ
วันนี้หนึ่งเป็นวันครบรอบที่ต้าถูกอุ้มหาย
วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อ่า
หายไปหนึ่งปีครบวันนี้พอดี แล้วก็วันนี้ก็แอมเนสตี้กับพี่เจนพี่สาวของต้ามาจัดกิจกรรมยืน
พี่เจ
สิบสองนาทีใช่
ยืนสิบสองนาทีตอนตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปหลังหลังจากนั้นก็คงจะเป็นการจุดเทียนด้านล่างหน้าหอศิลป์ก็อาจจะมีพูดอะไรบ้างแหละครบรอบหนึ่งปีแล้วก็คดีก็ไม่คืบหน้าเลย
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับมาเข้าร่วมกิจกรรมป่ะ
แบบมึนๆ
นี่
อ่าวันนี้เท่านี้ครับได้มาแล้วครับนี่ โอ้อีกที่อีกที่ เพื่อ อ่ะพอดีเมื่อกี้เจอคอมเมนต์หนึ่งครับก็มีน้องมาถามว่าเอ้ยรายได้พวกพี่นี้เป็นอย่างไรก็เลยคิดว่าถ้าเรามาแบ่งปันแบบแชร์เผื่อน้องๆหรือว่าเพื่อนๆอยากที่จะทำคอนเทนต์ออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยฟังตรงนี้เป็นไกด์ได้นิดหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าเราก็คือผู้ประกอบอาชีพนี้ในในสายงานนี้เนาะเผื่อเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบพิจารณาดูว่าเออคุณคุณท่านท่านพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากจะทำคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยจะได้เอาไปช่วยในการวางแผนได้บ้างนะครับคือรายได้ของรับทราบเนี่ยนะครับมันก็จะมาจากหลายๆทางง่ายๆครับทำคอนเทนต์ลง YouTube ใช่ครับทุกคนรู้ว่าได้เงินแต่ได้เงินมากได้เงินน้อยถ้าอย่างรับทราบเองเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่ามันไม่ได้เพียงพอสำหรับที่จะจ่ายทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ให้ทบไว้แล้วกันว่านั่นคือหนึ่งก้อนนะครับทีนี้ก็มี Twitch นั่นก็คือเหตุผลที่เราเคยอธิบายไปหลายๆรอบแล้วแหละว่าเฮ้ยทำไมรับทราบถึงย้าย main ไปอยู่ที่ Twitch แล้วก็ YouTube ไปเป็นรองก็เพราะว่ามันก็มีค่า contract สัญญาอยู่กับตรงนี้ทีนี้มีสองก้อนแล้วนะครับพอเราทำคอนเทนต์สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องคิดว่าเออเฮ้ยสิ่งไหนที่คนจะน่าสนใจสิ่งไหนที่จะสร้างแรงผูกพันระหว่างเรากับคนดูได้เมื่อเราคนดูผูกพันกันเมื่อเขาชอบผลงานของพวกเราผลงานของเรามีมาตรฐานเพียงพอที่จะทำให้เขาวนกลับเข้ามาดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยอัพอะไรลงไปเขาก็กลับเข้ามาดูเพราะว่าเขาชอบเราเนี่ยตัวเลขพวกนี้นั่นก็นำไปขายได้ครับก็จะเป็นที่มาของสปอนเซอร์ที่ท่านท่านเห็นนั่นแหละครับว่าโอเคมีงานคนนั้นเข้ามามีงานคนนี้เข้ามาเนี่ยอันเนี้ยคือรายได้สามก้อนใหญ่ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วหลังจากนี้มันก็จะเป็นแบบปะปลายแล้วครับเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเงินที่น้องๆเขาช่วยๆกัน sub ใน Twitch หรือว่า bit เข้ามาใน Twitch พวกเนี้ยมันก็ประกอบกันรวมร่างกันปึ้งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยอันเนี้ยก็คือที่มาของ cash flow ของ Subdar7 Production นั่นเอง เร่ขึ้นไปสแกนดีกว่า
ชอบหน่วยนี้ว่ะหน่วยหิ้วลำโพง เอาละครับมาประกาศแล้วครับผมอ่าก็อิสระจะมาอธิบายให้ฟังสั้นๆแบบไม่มีอคติทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเมื่อกี้เป็นการทำตามหน้าที่ของคุณตำรวจนะครับประกาศเกี่ยวกับว่าเรากำลังฝ่าฝืนกฎหมายนะครับพรกฉุกเฉินควบคุมโรคแกนนำอะไรตรงนี้ก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ในภายหลังนะครับซึ่งตรงนี้ก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันนะครับว่ามันมีการบังคับใช้ที่เท่าเทียมกันทุกกลุ่มหรือเปล่าหรือจะบังคับใช้กับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวอันนี้ฝากไว้แค่นี้แหละพยายามไม่อคติเลยนะตามนั้นนะครับผม
เปิดเอาออกวาง แผ่นใหม่กลับด้านเสียบมุมชนปึ๊บปิด คลิกแกลก แล้วก็รอเสียงตัดนัด แตดแนดเปิด เอาออกวางแผ่นใหม่ปึ๊บมุมชนมุมปิดคลิก วนลูปไป Have a good day people จังหวะนี้เทคจะขึ้นมาแล้วทำจนหมดสระอือนะเฮ้ย